ก็สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยนะอันนี้เราจะมาพูดถึงรถถังที่มีชื่อว่า Concept หนึ่ง บี นะครับผมนะซึ่งก็เป็นรถถังที่ ผมว่าหลายคนน่าจะมีหลายคนก็น่าจะไม่มีนะครับผมนะ เออเพราะว่าเป็นรถถังที่ค่อนข้างเก่าแล้วประมาณนึงนะสำหรับรถถัง ที่แบบว่าเป็นรถฟ้านะเออที่แบบว่ายังอยู่ถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ผมก็ยังรู้สึกได้ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นได้นะเป็นรถที่ค่อนข้างแบบว่า ดีเสมอต้นเสมอปลายนะสำหรับผมนะก็ เออตอนนั้นเป็นยังไงตอนนี้มันก็เหมือนเดิมของมันเออแค่อาจจะมีคันอื่นที่ดูโดดเด่นเฉิดฉายขึ้นมานะแต่คันนี้มันก็เหมือนเดิมของมันประมาณนั้น แล้วก็แน่นอนว่ารถถังคันนี้ถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่า ไอ ดี ครบรอบสิบปีก็คือแบบว่าแบบว่า ไอ ดี ไอ ดี คุณอ่ะมีอายุถึงสิบปีอ่ะคุณก็จะได้รถคันนี้ไปฟรีเลยหนึ่งคันแน่นอนครับผม เพราะว่าอันนี้ผมก็ได้มาจากการเออแจกฟรีครับผมนะเนี่ยคันนี้ เนี่ยผมเป็นผู้เล่น ไอ ดี สิบโอ้ <laughs> อ่าเนี่ยนะผมเป็น ไอ ดี ผู้เล่นสิบปีไงก็เลยว่ามีมีรถพร้อมลายไงอ่าอันนี้คืออันนี้คือของที่เขาให้มาพร้อมลายนะคือต้องบอกว่าไอ้ Concept หนึ่ง บี ตอนนี้เรามีลายตำนานสองลายแล้วซึ่งลายแรกจะเป็นแบบนี้ครับก็อันนี้จะเป็นดูชนชนเผ่าชนเผ่านะส่วนนี้ก็จะเป็นลายไฮเทค Maximal นะส่วนแรกมันชื่ออะไรวิหกสายฟ้านะเออ Thunderbird กับ Maximal ซึ่งลายนี้จะได้ตอนครบรอบสิบปีนะเขาเขาเขาแจกให้กับผู้เล่นได้ทั้งรถได้ทั้งผู้เล่นได้ทั้งลายพิเศษลายนี้ครับผมนะก็ซึ่งผมว่าเป็น เพราะว่าก็เป็นอะไรที่ดีมากเหมือนกันสักคันนี้สำหรับ Concept B ก็คือ หนึ่ง บี นะเป็นรถถังหนักของอเมริกานะครับผมนะซึ่งผมจะมาพูดถึงกันนะซึ่งเป็นรถฟ้าแน่นอนครับรถฟ้าก็เหมือนเดิมขายได้ครับถ้าถ้าใครอยากได้ทองไปทำอย่างอื่นก็ขายแต่ผมมองว่าเก็บไว้ก็ดี มาเรามาอ่านกันเลยดีกว่าก็แน่นอนว่าคันนี้มีกลไกพิเศษอย่างหนึ่งคือตีนตะขาบฉุกเฉินนะครับผมซึ่งตีนตะขาบฉุกเฉินก็ง่ายๆเลยถ้าถ้าคุณโดนยิงตีนแตกแล้วถอยอะไรปกติคันอื่นก็คือจะถอยไม่ได้เป็นเป้านิ่งเลยใช่ไหมตีนตะขาบฉุกเฉินจะช่วยตรงนี้ได้จะทำให้คุณถอยหลังได้แต่ถอยหลังด้วยความเร็วเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันก็ ซึ่งมันมันก็ช่วยได้ในบางสถานการณ์แต่ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าดีกว่าวิ่งไม่ได้แล้วกันเนาะเออเพราะว่าส่วนมากเวลาจะยิงทำลายตีนตะขาบคือเราจะต้องการให้ศัตรูเป็นเป้านิ่งให้เรายิงไงไอ้ตีนตะขาบฉุกเฉินจะช่วยตรงนี้เราได้นะ อ่ะเรามา stat กันหน่อยนะซึ่งเป็น stat แบบเก้าช่องนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าใส่อะไร ความทนทาน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หน่วยนะก่อตัวถัง หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ สี่สิบห้า ก่อป้อมปืน สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ ห้าสิบ นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่า stat นี่คือเด่นไปทางแบบว่าหนาหน้าข้างบางหลังกระดาษ ก็ส่วนมากก็ประมาณนี้แหละเออรถถังหนักก็ประมาณนี้ มาก็โอกาสไฟไหม้ระยะมองเห็นนะประมาณนี้อันนี้เราจะข้ามนะให้ดูผ่านแล้วก็ คันนี้ก็คอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี จะมีปืนขนาด หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรก็ซึ่งหมายความว่า ต้องบอกว่ามันเป็นข้อเสียเพียงเล็กน้อยแล้วกันเพราะว่าปืนหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรมันหมายความว่า คันนี้จะสู้กับพวกรถถังหนักคันอื่นที่ที่ส่วนมากต้องบอกว่ารถถังรถถังหนักในระดับสิบส่วนมากเขาจะเป็นปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรกันแล้วซะส่วนใหญ่นะหลายคันเลยแต่คันนี้มันจะติดตรงที่มันเป็นปืนหนึ่งร้อยสิบดังนั้น damage เฉลี่ยมันจะเบากว่านิดนึงเออมันจะบอกเบากว่านิดนึงนะ อันนี้ก็ดู stat ก็ อ่ะข้อสายเราทีสามพันสิบสองหน่วยต่อนาทีเวลาเป็นจุดเจ็ดจุดห้าเจ็ดนะแล้วก็เจาะเกราะสองห้าแปด สามหนึ่งศูนย์ ห้าสามซึ่งกระสุนกระสุนหลักก็จะเป็นกระสุน เอ พี ซี อาร์ หรือเจาะเกราะแบบผสมแข็งนะซึ่ง ซึ่งข้อดีข้อดีที่กระสุนหลักมันเป็นกระสุน เอ พี ซี อาร์ อย่างหนึ่งคือมันวิ่งไวนะอันนี้จะดีดีมากเลยแล้วทำให้กระสุนค่อนข้างแม่นยำนะ แล้วก็มี อะไรนะกระสุนพิเศษเป็นกระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถังหรือฮีทนั่นเองก็อันนี้ก็ดีดีเหมือนกันเออ เห็นไหม damage ก็สามร้อยแปดสิบ สามร้อยสามสิบ ห้าร้อยเยอะเวลาเอง สามจุดสอง วิเอาจริงถือว่าไวนะเออผมว่าโอเคอยู่แล้วก็การกระจายกระสุนที่ สองจุดศูนย์จุดสองหกเก้า อันนี้บวก item นะก็ผมมองว่าดีดีอันนี้ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม ผมมองว่าดีหมดเว้ยเพราะว่าปืนมันจะแบบว่าโอกาสที่มันจะซวยอ่ะโอกาสที่จะว่าวอ่ะโอกาสที่จะไม่โดนอ่ะโอกาสที่ยิงแล้วจะตรงเป้าอ่ะมันจะมันจะจะมากกว่าไงเออแล้วก็มุมหันปืนขึ้น ยี่สิบลงสิบอ่ะก็คิดอยู่แล้วทรงนี้คือรถแบบนี้ดีไซน์ส่วนมากก็ทำมาเพื่อให้เล่นมุมกดนั่นแหละซึ่งลบสิบก็ถือว่าเวอร์นะพูดตรงๆว่าเวอร์ ค่อนข้างเวอร์เลยเป็นรถเป็น เป็นอะไรนะ เป็นรถถังที่แบบมีสถานการณ์ให้เล่นได้เยอะประมาณนึงเลยถ้าแบบมุมกดเยอะอย่างนี้ มาดูความคล่องตัวบ้างกูเดินหน้าสี่ห้าถอยหลังสิบหกนะก็ ก็ไม่ถึงกับไวมากเออไม่ได้ไวโม้แต่ก็ไม่ได้อืดนะเออก็เลยเฉลี่ยสามสามประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันหน่อยละกันเนาะเรื่องเรื่องแบบเอ่อความเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดูผิดดูผิด <laughs> อันนี้อันนี้นี่เอออ่า อันนี้เรามาดูก็คอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี นั้นก็เราเห็นอยู่แล้วนะอ่ะให้ดูตัวก่อนหน่อยละกัน <coughs> โอ้ยขออภัยครับผม <coughs> อ่าแน่นอนคอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี นั้นก็จะมีเกราะประมาณนี้นะครับผมนะก็ อันนี้คือถ้าเราคันเดียวกันยิงมันจะประมาณนี้ก็คือ ความหนานี่คือแบบว่า <coughs> เกราะตัวถังนั้นก็จะประมาณนี้ครับคือแบบ มันมันไม่ได้หนาเลยมากมายนะก็คือถ้าเราสับถ้าเราหันหน้าตรงกันนี่คือแบบว่ายิงค่อนข้างง่ายนะเออยิงค่อนข้างง่ายเลยแล้วก็มีจุดอ่อนที่ที่หัวเหมือนกันนะหัวก็ยิงได้นะมีสิวบนหัวที่ผมว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ ถ้าถ้าหันหน้าตรงไม่ไม่มีเนินก็คือยิงค่อนข้างง่ายนะอันนี้กดลูกธรรมดานะถ้าลูกคิดก็อาจจะ อ่าอาจจะไม่ต่างกันมากแต่ก็ตรงนี้ก็จะยิงง่ายอยู่ดีนะแต่ถ้าสมมติเราเล่นเนินแล้วก็ก็เห็นไหมถ้าเราใช้มุมกดให้มันลบสิบเลยเห็นไหมอ่าอ่าเห็นไหมลบสิบก็จะดูว่าเวอร์เลยใช่ไหมแบบหาเนินเลยปิดตรงข้างล่างได้ก็คือค่อนข้างเวอร์เลยเพราะว่าจุดอ่อนมันจะน้อยลงเยอะไอ้ตรงที่เราเคยจะยิงได้ก็จะหายไปนะถ้าใช้มุมกดสุดนะแต่ถ้าไม่สุดก็อีกเรื่องนึงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราพยายามกดลงสักเจ็ดแล้วกันอ่ะเจ็ดเจ็ดอ่ะถ้าสมมติใช้แค่เจ็ดใช่ไหมมันก็ยังมีจุดที่ยิงได้อยู่นะ เอ่อยิงได้ปะวะ เอาเป็นว่ายิงได้แล้วกันมันคือแบบถ้าตามไปที่หัวโผล่นิดๆหน่อยแต่ถ้าสมมติเรากดให้สุดได้ก็ถือว่าค่อนข้างโมนะเออจุดยิงได้ค่อนข้างน้อยนะเป็นรถที่ทำมาเพื่อเล่นกันเนินอย่างแท้จริงเลยส่วนทำมุมเหรอ เพราะว่าคันนี้อาจจะทำมุมไม่ดีเพราะว่านี่เห็นไหม มันมีแบบว่าเหมือนเป็นเครื่องยนต์ด้านหลังอะยื่นมาไงมันแบบนั้นเอามาทำมุมอาจจะดูไม่ work เท่าไหร่นะเอออาจจะไม่ work เท่าไหร่ ก็พอได้นะผมว่าพอทำมุมพอได้เออแต่ว่าต้องขยับขยับเยอะหน่อยอย่าอยู่นิ่งๆอ่ะถ้าอยู่นิ่งๆคือโดนแน่นอนเพราะว่าไอ้นี่มันโผล่ไง อ่ะก็คันนี้เวลาเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะอ่าเห็นไหมเนี่ยถ้าเล่นแบบนี้ได้ก็จะค่อนข้างแข็งแกร่งนะแต่ก็เท่าที่ผมเล่นจริงมาก็ข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือนี่ไงตัวถังด้านหน้าถ้ามันจะมีแบบแบบว่า ด้วยความที่ตัวรถมันยาวหน่อยไงดังนั้นมันอาจจะมีแบบว่า มันอาจจะมีโอกาสที่แบบว่าเวลาเล่นเนินอ่ะไอ้ตรงด้านหน้ามันจะมีโผล่บ้างโผล่บ้างหน่อยๆนะโผล่ไม่เยอะโผล่ไม่เยอะแต่มันจะโผล่บ้างนิดนึงซึ่งทำให้บางทีศัตรูยิงเราได้เพราะว่าบางที ตัวตัวรถมันยาวอ่ะมันมันจะมีหน้ายื่นนิดนึงแล้วนี่จะโผล่นิดนึงก็ นิดนึงแต่ก็ ก็โดยรวมถือว่าไม่ได้ไม่ใช่ข้อเสียใหญ่มากมายอ่ะเออมาเรามาพูดถึงเอ่อถ้าเอาคอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี มาเทียบกับคันอื่นแล้วกันเนาะว่ามันจะประมาณไหนนะ เทียบกับคันอื่นอย่างเช่นอะรถถัง meta ในปัจจุบันที่คนน่าจะเจอกันบ่อยๆและเกมก็เอามาขายด้วยนะในราคาแสนถูกนะถึงแม้จะเป็นเงินจริงก็ตามนะแต่ถ้าใครซื้อก็ค่อนข้างจะคุ้มเลยสับ ที เก้า ไอ ห้า อี หก นะซึ่งผมจะใส่ item เก้าช่องเป็นแบบนี้นะเหมือนกันทุกคันนะเพื่อวัดกันเลยนะว่า ว่ารถมันประมาณไหนนะ อันนี้คือผมเอารถที่แบบว่า <coughs> เขาเรียกว่าเป็นรถถังที่แบบว่าทรงคล้ายๆกันมาส่วนมากอะเนี่ย ส่วนมากรถแบบนี้มันจะมีแบบมันจะมีพวกที่แบบว่าเป็นรถแบบคล้ายๆกันอ่ะเช่นแบบรถแบบพวกวิ่งเร็วๆหน่อยมีมุมกดอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยส่วนมากแล้วก็ยิงไวๆเนี่ยส่วนมากผมจะเอามาเทียบอย่างเงี้ยก็คือเอาพวกเอาพวกรถแบบไวๆมาเทียบไงเนี่ยอ่าเห็นไหมส่วนมากมันจะแบบว่ายิงไวๆอะไรเงี้ยอ่านะ ผมจะเอามาเทียบประมาณนี้กันที่แบบว่าเราน่าจะ เจอหน้า <coughs> เขาเรียกรถฟ้าที่แบบว่าเป็นสไตล์นี้นะก็สไตล์แบบพวกยิงไวๆอะไรอย่างงี้ ก็เทียบกันเลยนะเห็นไหม damage ก็จะ อ่าเห็นไหมส่วนมากก็จะสามพันสามพัน super con อาจจะดูน้อยหน่อยเพราะว่ามันโหลดแปดวินะแต่ก็ เป็นเขาเรียกนะ มันก็จะดีคนละแบบนะเพราะนี่มันเกาะหนานะอ่ะอันนี้คือจะให้เทียบเข้าว่า damage เฉลี่ยเวลาโหลดอะไรเงี้ยก็ ถือว่ากลางๆนะ <coughs> ไม่ได้เวอร์อะไร เนี่ยจอกเกาะก็อาจจะดู ดูดูดีกว่าบางคันนิดหน่อย ขออภัยขออภัยถ้าไอช่วงนี้เจ็บคออยู่ ก็คือถ้าเอามาเทียบกับพวกรถถังหนักฟ้าทั้งหลายนะก็ แน่นอนว่าคันนี้จะเสียเปรียบหน่อยเรื่อง damage เฉลี่ยนะเพราะอย่างผมบอกปืนมันหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะซึ่งหลายๆคันที่เราจะเห็นส่วนมากจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองงั้นแต่ว่าผมจะเอา เอ ที วี เค มาเทียบเพราะว่ามัน มันเป็นรถถังสไตล์คล้ายๆกันนะคือแบบว่า มันเป็นรถถังที่แบบยิงเน้นยิงไวๆเน้นยิงไวๆทำ damage แบบว่าต่อเนื่องนะ แล้วไอ้ไอ้ ที วี เค อาจจะดูด้อยนิดหนึ่งเพราะว่าเรื่อง damage เฉลี่ยมันน้อยกว่า ด้วยความเป็นปืนหนึ่งร้อยห้านะแต่ว่า สไตล์การเล่นคล้ายๆกันเนี่ยก็เทียบกับคันอื่นแล้วก็ถือว่า ไม่ก็ดูว่า ดูอาจจะไม่ได้ดีเท่าคันอื่นนะเพราะว่า <coughs> คือมันอาจจะไม่ได้ดูเวอร์อะไรเมื่อเทียบกับรถกับใหม่ๆไงเห็นไหม damage เฉลี่ยอะไรเงี้ยก็จะแบบ คันอื่นก็จะเยอะกว่านิดหน่อยมีคันนี้จะน้อยกว่าอะไรเงี้ยซึ่งไอ้คันนี้เห็นไหมรถมาแรง จี สาม มันสองร้อยสี่สิบสี่นะโหลด เจ็ดจุดสี่จุดสี่ ด้วยก็ได้รอรถคันนี้มันเก่าแล้วและอย่างเป็นปืนหนึ่งร้อยสิบด้วยก็อาจจะเบากว่าคนอื่นนิดหน่อยอาจจะมีแรงกว่า เอส ซี อาร์ วี เค นะแต่ก็นั่นแหละนะ อ่ะเรามาดูก็ กระสุนก็กลางๆไม่เร็วมากเก้าร้อยแปดสิบนี่คือแบบว่า บอกว่าเนี่ยไอ้พวกนี้ไวกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ให้ดูข้าวไงว่าประมาณนี้ไอ้เคลแคปิตี้อ่ะเก็บกระสุนได้สี่สิบนัด ก็ ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ก็พอใช้อยู่และเวลาเล็งอ่านี่ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าถือว่ามีคันที่ดีกว่าแต่ก็ ไม่ได้แย่เลยอ่าส่วนนี้ก็การกระจายกระสุนก็ เทียบกับหลายคันแล้วก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยเออ อันนี้คือแบบว่าน่าใส่รถ item มาแล้วใช่ไหมก็ถือว่าดี <coughs> อ๋อยมาดูมุมกดกันดีกว่าซึ่งผมว่าในเรื่องนี้รถถังแบบนี้มันส่วนมากมันจะมีมุมกดที่ค่อนข้างเยอะนะอ่าก็แน่นอนว่าลบสิบตามมาตรฐานนะเนี่ยไหมส่วนมากพวกรถถัง รถฟ้าพวกอเมริการถถังหนักก็จะแบบนี้แหละมุมกดมันจะเยอะหน่อยอ่ะลบสิบเท่าคันนี้เลยไหมแล้วก็พวกอังกฤษก็เหมือนกันเห็นไหมหนักเนี่ยลบสิบลบสิบเลยอันนี้จะลบเก้าอันนี้ก็จะลบหกอันนี้จะกดได้น้อยหน่อยเพราะเป็นยานไอ้เป็นของโซเวียตนะ อ่ะนะความเร็วก็ ไม่ได้เร็วมันก็อาจจะไม่ได้เร็วกว่าคันอื่นมากเนี่ยมันอาจจะมีแบบเร็วกว่าพวกนี้เพราะว่าเร็วอังกฤษมันเร็วกว่าปกติอยู่แล้ว อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ stat ก็ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะไอ้ส่วน คือเวลาเล่นจริงๆมันไม่ได้แบบช้าอะไรมากมายมันก็มันก็วิ่งแบบปกติแต่แค่มันไม่ได้แว้นเฉยๆเออมันไม่ได้แว้นอะไรมากมายนะ อันนี้ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะแต่จริงๆคือให้ดูหลักๆคือแบบว่ามัน <coughs> มันเป็นรถแบบแบบแบบว่าทรงเดียวกันไงที่แบบเน้นยิงเร็วๆไงมันจะไม่เหมือนพวก ไอ เอส เจ็ด ที่แบบว่ายิงยิงจะยิงแรงกว่าไอ้พวกนี้ชัดเจนเลยแต่ว่าจะยิงช้ากว่าไอ้พวกนี้มันจะเน้นแบบยิงต่อๆไงซึ่งรถถังหนักแนวยิงต่อๆมันจะมีประมาณนี้แหละที่เราจะเจอหน้ากันแบบประจำซึ่งไอ้คันนี้ก็นับแหละเพราะว่าผมมองว่า ก็ถ้ายิงเร็วๆก็นับหมดอ่ะผมมองว่าอย่างนี้มันจะเป็นรถทรงนี้อ่ะประมาณนี้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันสักหน่อยแล้วกันนะก็ รีบรีบอ่านก่อนไม่ใช่อะไรกลัวมันจะหาย <laughs> มา แน่นอนว่าการที่รถถังนะไอคอนเซ็ปต์ B เนี่ยมันมี stat ที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะ <coughs> เสียงเกมดังเลยเนี่ย อ่ะดูกันนะก็ เนี่ยตัวมันอาจจะยาวๆนิดนึงอ่ะเวลาเล่นก็จะเนี่ยก็ความเร็วก็ไม่แย่ไหมเหยียบสามสิบแล้ว เวลาจริงๆก็เหมือนเหมือนรถถังหนักคันอื่นอ่ะ ที่บอกว่าเป็นทรงคล้ายๆกันอ่ะคือแบบพวกยิงเร็วๆก็คือเราต้องแบบ แบบต่อเยอะๆอ่ะเออเราต้องต่อให้เยอะๆอ่ะปืนเราอาจจะแบบไม่ได้แบบเจ๋งเท่ากับพวกเขาไงแต่เราเย็นต่อเลยอย่างเงี้ย อ่ะดูความเร็วเอาละกันว่าประมาณไหนอ่ะก็ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เว้นอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้อืดไงเออแบบด้วยความยังมันเป็นรถเก่าแล้วอ่ะแต่ผมว่ามันเป็นรถเก่าที่ยังเจ๋งอยู่อ่ะเออ แบบใครมีก็คือน่าจะเล่นสนุกอ่ะเวลาเล่นก็ ก็แล้วแต่เออมันวิธีเล่นมันให้ดูให้ดูคร่าวๆมันประมาณนี้ก็แบบรถมันรถมันไวอยู่อ่ะก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้อืดแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แว้นอะไรเงี้ยก็ อันนี้ก็หาเนี่ยเราก็จะหาเนินเล่นนะเพราะว่าด้วยการที่อย่างที่ผมบอกนะคันนี้มันป้อมมันหนาไงแล้วมุมกดมันเยอะไงเราก็ใช้ตรงนี้ให้มันคุ้มค่านะเพราะอย่างที่ผมบอกตัวถังมันไม่ได้หนามากสำหรับคันนี้ <coughs> ช็อตนี้น่าจะยังไม่มีอะไรนะให้ดูคร่าวๆอ่ะ damage มันก็อาจจะดูแบบ ไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าแบบ damage เฉลี่ยมันแบบสามร้อยแปดสิบเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามันเป็นปืนร้อยสิบไงมันไม่ใช่ปืนร้อยยี่สิบไง แต่แต่เห็นไหมว่าพอมันกระสุน เอ พี ซี อาร์ มันวิ่งเร็วประมาณนึงเลยไหมแบบวัน ยกการที่เป็น เอ พี ซี อาร์ มันก็โอเคอ่ะแล้วมันก็อะไรนะ ผมว่ามันดีกว่า เอ พี อ่ะเออยังไงก็ดีกว่าถึงมันจะเป็นลูกหลักอะนะอ่า อันนี้ผมลืมบอกนะว่าไอไอไอ อันเนี้ยผมผมไอตาได้ผมเล่นอ่ะมันเป็นไอ้นี่นะมันเป็นอะไรนะพัดลมนะผมใส่พัดลมนะผมไม่ได้ใส่เพิ่มเจาะนะแล้วก็เวลาโหลดก็จะประมาณนี้นะ ไม่ใช่พัดลมเขาเรียกว่าอะไรวะใส่นั่นแหละ เพิ่มโหลดเร็วอ่ะผมใส่เพิ่มโหลดเร็วอ่ะ <coughs> อันนี้เรายังดูไม่ค่อยทำอะไรไง ยังไม่ทำอะไรมากก็ หาเป้าหมายนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นจุดสำคัญก่อนผมจำได้อยู่มันมีช็อตนี้มั้ง อ่ะอันนี้แหละที่ผมมองว่ารถคันนี้มันแบบมันเป็นรถที่เก่าแต่รถยังเจ๋งอยู่อ่ะอย่างแรกเลยคือเรื่องมุมกดอ่ะ มุมกดการที่มุมกดมันเยอะมันเป็นทำอะไรทำให้เราทำอะไรได้เยอะเว้ยอย่างนี้เว้ย อ่ะแล้วเด้งเลยเฮีย เด้งเลยอ่ะคุณเห็นไหมว่าการที่มุมกดเยอะมันทำอะไรได้อะ มันจะบอกว่าเนี่ยมันมันจะทำให้คุณแบบไม่ต้องโผล่ไม่จำเป็นต้องแบบโผล่เยอะๆอ่ะแบบโผล่แค่แบบหัวได้อะไรเงี้ยหรือแบบโผล่โผล่น้อยอ่ะนะ อย่างมันยิงไวด้วยนะเวลาเล่นยิงก็คือแบบไม่มีอะไรมากก็คือการยิงอย่างเดียวนะ เนี่ยความเวอร์มันคือมุมกดนี่แหละก็ เนี่ยเรายิงแล้วเราก็หลบได้เลยไหมก็ ประมาณนี้คือไม่รู้จะโชว์อะไรอ่ะตานี้ให้ดูคร่าวๆแล้วว่าเราเล่นก็เนี่ยเราใช้มุมกดให้คุ้มไง มีเนินไหนเล่นได้เล่นเลยเพราะว่ามุมกดลบสี่มันเวอร์แล้วมันมันโชว์อะไรเยอะไง อันนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรมั้งน่าจะจบแล้ว ออกเลยดีกว่า อ่ะเรามาดูอ่ะเรามาดู damage รวมอ่ะสองพันหนึ่งก็อาจจะดูไม่เยอะอะไรมากมายนะเพราะเราไม่ค่อยได้ยิงไงแต่ก็จะให้ดูเข้าว่าเวลาเล่นจริงๆก็จะประมาณนี้คือแบบ ก็มันเป็นรถถังหนักแบบว่าแนวแนวต่อต่ออ่ะก็คือแบบว่าเราก็ต้องแบบ หาจุดยิงให้ได้แต่ตารู้สึกจะไม่ค่อยมีอ่ะ <coughs> น่าจะต้องตายเนี่ยผมว่าตายนี้น่าจะพออ้างอิงได้อ่ะ เดี๋ยวก็อะไรนะ อ่ะลืมลืมว่าปิดได้นะ มันก็ความเร็วมันก็ต้องประมาณนี้ไม่ได้แบบไวอะไรมากมายอ่ะอันนี้ก็ตีแล้วแตก เนี่ยบอกเนี่ยคุณอันนี้คือแบบจะให้ดูเลยว่าการที่ไอคอนไอรถแบบนี้หัวมันหนามดียังไงคือแบบเนี่ยเนินแบบนี้เราจะเล่นได้สบายเลยเห็นไหมครับแบบว่า <coughs> คือศัตรูมันจะเห็นเราแล้วเราต้องเกรงใจเราเพราะว่าแบบหัวเนี่ยเราเราโผล่เงี้ยเนินเนินแบบนี้คือไอ้รถคันนี้ชอบเลยมันจะบอกว่ามันจะเนี่ยมันจะรังแกคนอื่นได้ด้วยวงกตอ่ะ นี่ก็ยิงไปอันนี้ผมถ้าผมจำไม่จำไม่ผิดนะนี่ใส่เพิ่มเจาะนะตาเนี้ยตาผมใส่เพิ่มเจาะนะใช่ไหมอ่าแปดวิแปดวิใส่เพิ่มเจาะนะอันนี้ก็อันนี้ลองลองเล่นทั้งสองแบบดูนะแบบทั้งแบบปกติแบบเพิ่มเจาะนะ อ่าก็ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละคือคือใส่จริงๆใส่เพิ่มเจาะก็ไม่แย่นะมันเพราะว่าด้วยความที่คันนี้มันโหลดไวอยู่แล้วก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากแต่นี้ก็แล้วแต่เออถนัดยังไงก็ใส่แบบนั้นนะ <coughs> แน่นอนผมก็คงบอกวิธีการเล่นที่ตายตัวไม่ได้ก็จะให้ดูเขาว่ามันแบบประมาณไหนนะ ก็คือแบบเวลาเล่นจริงก็เหมือนรถถังหนักครับที่เป็นสไตล์เดียวกันอะที่แบบว่าเน้นดันเข้าไปเน้นโจมตีอ่ะนี้เราก็น่าจะโดนล้อมนะ อันนี้ผมก็ต้องหนีแล้วถ้าผมจำไม่ผิดผมต้องหนีแล้วเพราะว่าผมโดนล้อมไง อันนี้ก็ยิงเนี่ยคันนี้ก็ดูเนี่ยเวลาจริงก็เคลื่อนที่ยิงได้วันหนึ่งอ่ะนี่ผมรีบซ่อมนะ อ่ะก็เนี่ย ก็ก็ไวพอจะย้ายย้ายตำแหน่งได้นะอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรอันนี้เราก็ อันนี้เราก็ใช้เนินเห็นไหมเนี่ยผมบอกให้เนินอะไรเนินเนินแบบไหนคันนี้ก็เล่นสบายเลยเพราะว่ามุมกดมันเยอะการที่มุมกดมันเยอะมันดีเลยแหละมันแบบ มันทำให้เราเล่นแบบได้อย่างสบายสบายนะ อันนี้ก็ โดนหลังอยู่ เห็นไหมมันก็มันก็ไม่ได้อื่นแล้วมากมายมันก็ไวของมัน อันนี้ตายแล้วอันนี้เราก็หันยิงคืนอ่า ไม่ค่อยได้โชว์อะไรเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดอันเนี้ย มันจบไวไปเลย อันนี้ก็พยายามจะหาทำ damage อ่า อ่าเด้งเลย รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรนะ อ่าหมดแล้วสองพันสี่อ่าประมาณนี้ <coughs> เหมือนไม่ได้โชว์เลยเนาะ อ่ะแต่ว่าส่วนมากอะเวลาเล่นมันก็จะแบบมันจะประมาณนี้แหละคือแบบว่าเน้นต่ออ่ะเออเน้นต่อไปเรื่อยๆอ่ะวิธีการเล่นแต่ละคนมันจะ แต่จะให้ดูคร่าวๆว่าแบบไอ้บอกว่าเนี่ย damage ไหมผมผมยิงมันไม่เยอะอะสองพันสี่ไหม นี่ถ้าบอกว่ามีจังหวะที่ยิงมันจะเยอะกว่านี้ไงส่วนมากไอ้รถถังแบบเนี้ย มันจะมีประสิทธิภาพมากถ้าเราได้แบบยิงเยอะๆอ่ะแล้วแบบไอ้รถถังอ่ะ concept แบบ concept เนี่ยมันมันทำหน้าที่ของมันได้ตรงที่มุมกดมันเยอะไง คือถ้าเราสู้ในพื้นที่ที่แบบว่าเป็นพื้นที่ปกติผมมองว่าคันนี้ไม่ได้เก่งมากมายนะแต่ว่า แต่ว่าถ้าถ้าเรามีเนินให้เล่นเมื่อไหร่ผมมองว่าคันนี้ค่อนข้างเก่งนะเออแบบมันยังคือมันเป็นรถที่เก่าแต่ยังเก่งอ่ะเพราะมุมเพราะว่ามุมกดที่มันมีมาให้อ่ะลบสิบอะไรเงี้ยแล้วป้อมมันค่อนข้างหนาไงอย่างที่ผมบอกนะก็ให้ดูว่ามันเนี่ยแบบเนินมันเนินเนินมันเล่นได้เยอะมากเลยแบบลบสิบอ่ะมันแบบคุณเห็นไหมว่าเนินเตี้ยเนินสูงมันเล่นได้หมดเลยคือ อาจจะดูโชว์เลยไม่ค่อยเยอะไงแต่อันนี้คือให้ดูว่าเอ้ยนี่ขนาดไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรนะยังยังดายัง damage สองพันขึ้นทุกตาเลยคือเนี่ยถ้าถ้าเล่นแบบไม่ได้ตายเร็วนะเออมันก็มันจะประมาณนี้แหละคือแบบว่า มันจะยิงได้เรื่อยๆอ่ะเออปืนมันโหลดไวไงก็จะทำ damage ได้เรื่อยๆถึง damage มันอาจจะดูแบบไม่ได้เยอะเยอะเท่าไอ้คันอื่นที่ผมโชว์ไงก็มันก็ไม่ใช่รถที่แย่ไงเป็นรถที่ดีไง นี่ขนาดรถเก่าแล้วเนี่ย <coughs> เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับคอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี นะก็ให้ดูคร่าวๆมันประมาณนี้นะก็เป็นรถที่ผม ถ้าให้พูดตัวสรุปนะก็เป็นคันที่ผมว่ายังเป็นรถที่ค่อนข้างดีนะก็คือ ถ้าถ้าใครมีก็คือเก็บไว้เล่นได้เออเล่นสนุกสนุกได้คันนี้มันมันเป็นรถที่ดีอ่ะเออ ดีดีแบบ จะใช้คำว่า meta ได้ไหมผมไม่แน่ใจว่า meta หรือเปล่าแต่ มันก็ไม่ได้ มันก็เล่นได้เออมันมันมันอาจจะไม่ได้แว้นอะไรอ่ะแต่ว่ามันก็ มันทำหน้าที่ของมันได้ดีอ่ะในรถถังหนักคือแบบว่าเนี่ยบอกว่าเนี่ยก็โชว์หัวไปแล้วก็ยิงยิงยิงฝั่งตรงข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยมัน มันทำหน้าที่ของมันได้เออรถมันก็รถมันก็ดีอ่ะเออ แต่จะขายก็ได้นะเออไม่ว่ากันถ้าจะขายนะแต่ก็เป็นรถที่ ผมค่อนข้างโอเคกับมันเลยทีเดียวสักคันนี้แล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี ก็ ถ้าจะให้พูดข้อข้อข้อดีข้อเสียเหรอข้อดีข้อเสียก็แน่นอนว่ามุมกดเยอะมุมกดเยอะป้อมหนาก็ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็การที่มันบอกว่าไม่อืดอ่ะก็คือแบบวิ่งด้วยจะบอกต้องบอกว่ามันความเร็วทั่วไปอ่ะมันก็ไม่แย่เออถือว่าเป็นข้อดีได้ไหมเออถ้าถ้าบอกข้อเสียคร่าวๆของคันนี้ก็คือแบบน่าจะเพราะตัวมันไม่หนานี่แหละถ้าเราเล่นแบบพื้นที่แบบพื้นที่ราบๆก็อาจจะดูแบบไม่ไม่ไม่มีประสิทธิภาพอะไรถ้าเราไม่ได้ปิดตัวถังเงี้ยไม่ได้โชว์แต่หัวเงี้ย เออเล่นเล่นพื้นที่ราบก็จริงๆก็ไม่ได้เก่งมากนะเพราะบนหัวนี่มันยิงได้ไงมันอาจจะ มันอาจจะแบบว่าถ้าเล่นแบบพื้นที่ราบจะไม่ได้เก่งมากนะคันนี้แต่ถ้าโบแต่หัวก็พอได้ไงหัวคันนี้มันค่อนข้างหนาไงแต่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะผมมองว่าเนี่ยเนี่ยด้านหลังในเรื่องหนึ่งแล้วก็อย่าหันป้อมเยอะเพราะว่าป้อมคันนี้มันหนาแค่ด้านหน้าจริงๆถ้าหันข้างเงี้ยข้างนี้มันยิงได้ไงอย่าหันเยอะไงเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะข้อเสียก็ ข้อเสียมันไม่เยอะอะอย่างที่ผมบอกก็เกาะไม่หนามากมายเกาะตัวถังอะไม่หนามากถ้าเล่นแบบพื้นที่ราบก็อาจจะพื้นที่แบบว่าแบบอะไรนะไม่ใช่พื้นที่มีมีเนินอะต่างระดับอะไรเงี้ยเออก็จะอาจจะไม่ได้เก่งมากนะแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เป็นรถที่ค่อนข้างดีสำหรับผมนะก็ แบบว่าอยู่ในอยู่ในเกมที่แบบว่าได้มาเล่นก็คือเล่นแล้วสนุกอ่ะเป็นรถเล่นสนุกได้แล้วก็เป็นรถที่ดีแต่ว่า meta ไหมก็อาจจะ ช่วงนี้มันมี ที เก้าห้า อี หก อะนะก็ต้องให้เขาแหละเออแบบ รถมันดีอ่ะ ที เก้าห้า อี หก อ่ะมัน buff มาด้วยไงออกมาเลยเวอร์ๆแหละแล้วมันวิ่งไวกว่าด้วยไงคันนั้นมันก็เลยอาจจะดูเวอร์กว่านิดนึงประมาณนี้แล้วกัน <coughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับขออภัยที่ไอเยอะนะช่วงนี้แบบยังไม่หายไม่หายเจ็บคอไงก็อยากจะ มันประแปลงนิดนึงนะก็ เจอกันคลิปหน้าผมนะสวัสดีก็ ประมาณนี้สำหรับเจ้าคอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี ก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้โชว์อะไรแต่ก็ประมาณนี้แหละรถมันเล่นง่ายนะเออเล่นสนุกด้วยอะไรเงี้ย อ่ะผมบอกข้อเสียอย่างกันนะคันนี้ตัวมันยาวนิดนึงนะผมมองว่ามันเป็นรถถังตัวยาวอ่ะเออ เห็นไหมด้วยการที่ป้อมมันบอกมันมันแบบว่ามันจะเหมือนจะอยู่ ตัวมันยาวอยู่นิดนึงอ่ะแล้วเวลาเล่นเวลาสมมติเวลาเล่นเนินอ่ะตัวมันโผล่ได้นิดนึงอย่างที่ผมบอกไงมันอ่ะมันโผล่ได้นิดนึงอ่ะบางทีอ่ะแบบถ้าเล่นเนินอ่ะบางทีตัวถังมันจะมีโผล่อย่างงี้ แบบว่าเยอะเยอะขึ้นมาเวลาเล่นเนินก็อาจจะทำให้ถูกยิงได้นะอันนี้ก็เป็นข้อเสียเล็กน้อยที่ผมมองว่าไม่ได้ใหญ่อะไรเออประมาณนี้ สำหรับคอนเซ็ปต์ หนึ่ง บี ไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะวันนี้ ก็ ใครมีใครมีอะไรก็เกี่ยวคันนี้ก็มาพูดถึงกันได้นะว่ามันเอ้ยมันดีมันไม่ดียังไงชอบเล่นแล้วเข้ามือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วกัน เจอกันไลฟ์คลิปหน้าผมสวัสดีก็ขอลาไปเลยครับ